สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงปีหลังๆมาเนี่ยครับตลาดของ Big Scooter ในคลาสสามร้อย ประเทศไทยเรานะครับ มีการเติบโตขึ้นมากเลยครับ และในปีที่ผ่านมาเนี่ยทางไทยซูซูกินะครับจึงเลือกนำเจ้านี่เลยครับ Suzuki Burgman 400 นะครับนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันนะครับเพื่อมาเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคชาวไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากตัวเลขรหัส สี่ร้อย ซีซี เนี่ยครับที่มีความจุมากกว่าเพื่อนแล้ว แล้วก็การที่เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเนี่ยเจ้า Burgman สี่ร้อย คันนี้จะมีอะไรดีกันอีกบ้าง เดี๋ยวเรามาตามดูรีวิวกันเลยครับ เริ่มที่ชุดโคมไฟคู่หน้าแบบ Multi Reflector แอล อี ดี มาพร้อมไฟหรี่ แอล อี ดี ล้อมรอบโคม มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ทางด้านข้างชุดแฟริงหน้า ไฟท้าย แอล อี ดี ทรงกลมแยกฝั่งละสี่ดวง มีชุดไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านใต้ windshield หน้าแม้จะปรับระดับไม่ได้ แต่ก็ไม่บดบังระยะสายตา และช่วยลดลมปะทะลำตัวได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าผู้ขี่ที่ตัวสูงยาวอาจจะพบว่าลมยังปะทะเข้าบริเวณช่วงศีรษะอยู่บ้าง ครอบเรือนไมล์เป็นลายเคฟลา เช่นเดียวกับการ์ดกันร้อนท่อไอเสียช่วยเพิ่มลุคสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ลิ้นชักหน้ามีตัวล็อก หมดปัญหาเก๊ะเด้งออกมาระหว่างขับขี่ ฝั่งซ้ายจุ สองจุดแปด ลิตร ขนาดเล็กกว่าเนื่องจากเสียพื้นที่จากตัวแบตเตอรี่ ฝั่งขวาจุ สามจุดห้า ลิตร ขนาดใหญ่สามารถเก็บของได้สบายๆ และยังมาพร้อมช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ สวิตช์ไฟซ้ายประกอบไปด้วยชุดไฟสูง ไฟต่ำ ไฟพาร์ท แต่แล้วก็ชุดไฟเลี้ยว ชุดสวิตช์ไฟขวาประกอบไปด้วยชุด Kill Switch สวิตช์ไฟฉุกเฉิน และสวิตช์สตาร์ท มาตรวัดเป็นแบบเข็มทั้งความเร็วและวัดรอบเครื่อง โดยมีredline ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ตรงกลางเป็นจอดิจิตอลแสดงผลทริป A B โอโดรวม สามารถดูอัตราสิ้นเปลืองได้และมีบอกอุณหภูมิภายนอก โดยตัวหน้าจอยังมีไฟ Eco ติดขึ้นเมื่อเวลาเราขี่แบบประหยัด Burgman สี่ร้อย มีการติดตั้งเบรกมือ เอาไว้ช่วยเวลาเราต้องจอดรถบนทางชัน ไม่ต้องมาคอยกำเบรกให้เมื่อยนิ้ว ระบบกุญแจล็อก สอง ชั้น พร้อมกุญแจนิรภัย Immobilizer เบาะนั่ง Dual Seat เดินด้ายน้ำเงิน มี Back Support ซึ่งสามารถเลื่อนปรับระดับมาทางด้านหน้าได้อีก สอง ระดับ ที่ระยะ สิบห้า มิลลิเมตร และ สามสิบ มิลลิเมตร โดยการเปิดเบาะและใช้ชุดหกเหลี่ยมไข U-Box ความจุ สี่สิบสอง ลิตร สามารถวางหมวก Full Face ได้ หนึ่ง ใบ และยังมีพื้นที่เหลือพอที่จะวางหมวกครึ่งใบได้อีก นอกจากนี้ Suzuki ยังใส่ใจรายละเอียด ชุดเครื่องมือมีการทำพลาสติกครอบเอาไว้อย่างสวยงาม บริเวณ fairing ขวาใต้ท้องรถมีการออกแบบช่องไว้คล้องสายล็อกรถ ถังน้ำมันวางกลางความจุ สิบสามจุดห้า ลิตร โดยจะต้องใช้กุญแจบิดไขเพื่อเปิดฝาถัง โอเคครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของท่านั่ง Suzuki Burgman สี่ร้อย คันนี้กันก่อนเลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยด้วยตัวเลขน้ำหนักตัวของเขาครับที่ สองร้อยสิบห้า กิโลกรัมแบบเวทเวทนะครับ ต้องถือว่ามันมีน้ำหนักมากพอสมควรเลยทีเดียวครับ ตัวเลขนี้และหนักกว่าเพื่อนๆในคลาสแบบเห็นได้ชัดเลยครับ นั่นจึงเวลาที่แบบเพื่อนๆจะต้องเข็นรถนะครับ หรือว่าตั้งขาตั้งคู่ทางด้านหลังเนี่ยครับ มันจะหนักสักนิดหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเวลาเราขี่รถออกตัวไปแล้วเนี่ยโดยภาพรวมก็ต้องถือว่าไม่แตกต่างกันครับ เพราะว่าทาง Suzuki เนี่ยครับเขาออกแบบรถในเรื่องของสรีระศาสตร์แล้วก็การ control รถที่ทำออกมาได้ดีเยี่ยมนะครับ ในส่วนของตรงนี้ครับผม นอกจากนี้อีกตัวเลขหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของตัวเลขความสูงเบาะเขาครับ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งหากดูจากตัวเลขตรงนี้เนี่ยครับต้องบอกว่าเขาเตี้ยที่สุดในคลาสแล้ว เพียงเท่านั้นยังไม่พอครับ Suzuki ครับได้มีการออกแบบตรงนี้เลยครับ แผ่นฟลอร์บอร์ดตรงนี้ครับให้มันเว้าเข้ามานะครับ เพื่อเวลาเราวางขาลงไปเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องถ่างขาออกเยอะนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยครับตัวเบาะเนี่ยครับก็ดีไซน์ได้แคบเข้ามาอีกครับ นั่นจึงทำให้ผู้ที่มีสรีระที่ไม่สูงมากนะครับ สามารถเหยียบได้แบบลงเต็มฝ่าเท้าสบายๆครับผมอย่างตอนนี้นะครับผมสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ แล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบนะครับ จะเห็นได้ว่าเข่าเนี่ยครับงอลงเยอะมากครับ แล้วก็เนี่ยครับสามารถหย่อนเข่าได้แบบสบายๆเลย ถ้าเกิดจะต้องจอดรถติดนะครับ หรือเวลาขี่ขึ้นเนินทางชันอะไรเนี่ยครับ ยังสามารถขี่ได้มั่นใจนะครับผม นอกจากนี้ครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือตัวเบาะเขาครับ เขาให้ back support มาด้วยนะครับ เวลาที่เราต้องขี่ทางไกลๆเนี่ยครับ มันจะหนุน support ช่วงสะโพกเราได้เป็นอย่างดีครับ แล้วอีกจุดหนึ่งเลยก็คือว่าเพื่อนๆครับสามารถเปิดเบาะตรงนี้นะครับ ยกขึ้นแล้วก็ขันปรับระยะของตัว back support ตรงนี้ได้ ซึ่งจะช่วยเอื้อต่อสรีระคนทั้งตัวสูงแล้วก็ตัวเตี้ยได้เป็นอย่างดีครับ ถัดมาก็คือในส่วนของตำแหน่ง floorboard ครับสำหรับผมเองเนี่ยมองว่าเจ้า Burgman สี่ร้อย คันนี้ครับมีการออกแบบในเรื่องของตำแหน่งวางเท้าเนี่ยครับได้เป็นอย่างดีเลยครับ เพราะว่าจากที่ผมเคยขี่ Big Scooter คันอื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยท่านั่งเขาครับจะเน้นให้เราวางขาในตำแหน่งที่เรียกว่าตั้งฉากเสียมากกว่าครับ แต่ว่าเจ้า Burgman สี่ร้อย คันนี้ครับเวลาที่เราขยับก้นมาทางด้านหลังนะครับ แล้วเวลาเราวางขาเนี่ยครับมันจะทำให้เราเหยียดขาออกไป ด้านหน้าเนี่ยครับเหยียบได้ค่อนข้างเต็มเท้าครับแล้วก็รู้สึกว่าช่วงหัวเข่าเนี่ยครับ ตำแหน่งมันจะพอดีนะครับไม่รู้สึกเมื่อยแต่อย่างใดครับเวลาขี่ยาวๆเนี่ยครับก็ช่วยได้นะครับในเรื่องของ การเหยียดเท้าเพื่อผ่อนคลายในการเดินทางไกลมากขึ้น ถัดมาก็คือ ตำแหน่งของแฮนด์บาร์ครับคือถ้าดูจากระยะความสูงเขาเนี่ยตรงเนี้ยผมต้องบอกว่ามันก็ใกล้เคียงกับเพื่อนๆในคลาสคันอื่นๆแล้วครับแต่ว่าอย่าลืมครับเนื่องจากตำแหน่งเบาะเขาอะครับที่ค่อนข้างจะเตี้ยสักนิดหนึ่งนะครับทำให้เวลาท่านั่งเนี่ยมันจะดูเหมือนจมๆลงไปหน่อยครับแล้วเวลาเราเนี่ยครับประคองแฮนด์ตรงนี้นะครับคือมันจะเหมือนว่าช่วงไหล่แล้วเนี่ยครับจะยกขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับทำให้เวลาที่ขี่ไกลๆเนี่ยครับผมแอบจะรู้สึกว่าเมื่อยๆช่วงไหล่ช่วงบนตรงเนี้ย สักเล็กน้อยครับผมมาต่อกันที่การขี่ลัดเลาะการจราจรในเมืองกันบ้างนะครับ ตำแหน่งความสูงของเจ้าแฮนด์บาร์ตัวนี้ครับจะมีความสูงที่สูงกว่าระดับของกระจกรถยนต์เก๋งอยู่เล็กน้อยนะครับนั่นจึงทำให้เวลาที่เราต้องขี่ผ่านรถพวกนี้ไปครับก็จะสามารถขี่ผ่านไปได้โดยไม่ยากเย็นครับแต่ปัญหาที่เราพบเจออยู่จุดหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งกระจกมองข้างของเขาครับเพราะว่าตำแหน่งระดับนี้ครับจะสูงเท่ากับกระจกของพวกรถกระบะและรถตู้ดังนั้นครับถ้าเพื่อนๆเจอรถพวกนี้นะครับจะต้องหักโยกหลบสักเล็กน้อยนะครับถึงจะผ่านไปได้ โอเคครับต่อมาก็คือเรื่องของความยาวตัวรถครับถ้าเพื่อนๆมองด้วยสายตานะครับแล้วมองที่ตัวเลขของเขาเนี่ยครับต้องบอกว่ายาวกว่าเพื่อนๆในคลาสอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเพราะว่าตัวเลขของเขาครับความยาวเนี่ยมากกว่า สองจุดสอง เมตรนะครับตัวเลขระดับนี้เนี่ยครับทำให้เวลาที่จะต้องขี่ตัดเลนอะไรเนี่ย ดูอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงครับมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆมองที่บั้นท้ายของเขาครับจะเห็นได้ว่ามันมีความเรียวแหลมครับนั่นจึงทำให้เวลาเราขี่เนี่ยไม่ต้องไปพะวงว่าช่วงตูดของรถเนี่ยจะไปเกี่ยวกับพวกรถยนต์ครับผม แม้ว่าตำแหน่งเบาะผู้ขี่เขาครับจะเตี้ยครับแต่ว่าพอมาดูที่ตำแหน่งเบาะผู้ซ้อนนะครับต้องถือว่าสูงกว่าครับและนั่นจึงทำให้เวลาสายซ้อนนะครับที่จะต้องเตะขาขึ้นไปคล่อมครับจะต้องเนี่ยครับวาดขาออกไปค่อนข้างกว้างสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าจุดต่อมาเลยที่ผมค่อนข้างชอบครับนั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งพักเท้าของผู้ซ้อนครับเพราะว่า Suzuki เขามีการดีไซน์ที่เป็นแง่งตรงนี้ออกมาครับมันดียังไงครับก็คือเวลาที่เรา ขึ้นซ้อนใช้แค่เนี่ยครับส้นเท้าเนี่ยครับเคลียร์ออกมาได้เลยนะครับก็จะสามารถนั่งซ้อนได้เลยสบายๆนอกจากนี้ตัวพักเท้าผู้ซ้อนเนี่ยครับเขามีความหนานะครับแล้วก็ดูแข็งแรงพอสมควรเลยครับทำให้เราสามารถลงน้ำหนักเท้าได้เป็นอย่างดีแล้วก็ในเรื่องของตัวเบาะผู้ซ้อนนะครับเขามีขนาดความใหญ่ที่พอเหมาะอยู่แล้วครับแต่ว่าจุดที่ชอบอีกอย่างก็คือในเรื่องของการดีไซน์ครับที่มีความโค้งนะครับทำให้รับกับช่วงก้นได้เป็นอย่างดีครับนอกจากนี้บริเวณปลายเบาะครับเขามีการดีไซน์ให้มันตัดเชิดขึ้นมาครับมันดียังไงก็คือว่า มันจะบล็อกช่วงลำตัวเราครับไม่ให้ไถลตกจากเบาะเวลาผู้ขี่เปิดคันเร่งออกนะครับแล้วก็ตำแหน่งของเนี่ยครับมือจับกันตกครับมีความใหญ่นะครับสามารถจับได้ถนัดมือครับ มาต่อกันที่ขุมพลังเครื่องยนต์เขาครับมันมีความจุอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า ซีซี เรียกได้ว่าแทบจะเต็มพิกัดตัวเลข สี่ร้อย ซีซี กันเลยทีเดียวมันมอบกำลังอยู่ที่ สามสิบเอ็ด แรงม้าและมีแรงบิดที่ สามสิบหก นิวตันเมตร ครับผมด้วยตัวเลขแรงม้าและแรงบิดระดับนี้นะครับนั่นจึงทำให้เวลาบิดออกตัวครับอัตราเร่งถือว่าทำได้เป็นอย่างดีเลยครับบิดติดมือในช่วงต้นนะครับนอกจากนี้เลยก็คือการที่เขาใช้วงล้ออลลอยขนาด สิบสาม นิ้วทางด้านหลังครับนั่นก็คือช่วยให้ช่วงออกตัวครับยิ่งทำได้ดียิ่งขึ้นแต่ข้อเสียของมันคืออะไรก็คือว่าวงล้อไซส์ สิบสาม นิ้วทางด้านหลังเนี่ยครับจะเล็กกว่าเพื่อนๆคันอื่นนะครับดังนั้นในเรื่องของความเร็วปลายเนี่ยมันอาจจะไหลได้ไม่เท่านะครับ เอาละครับผมต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเอาเรื่องของความแรงเนี่ยครับไปเปรียบเทียบนะครับผมต้องชี้แจงก่อนว่า แม้เรื่องของกำลังเขาครับจะมากที่สุดในคลาสนะครับแต่ด้วยน้ำหนักตัวเนี่ยครับที่มันค่อนข้างมากนะครับนั่นจึงทำให้อัตราส่วนตัวเลขกำลังต่อน้ำหนักเนี่ยครับมันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่ดีที่สุด ในเรื่องของการขี่เดินทางแบบ touring นะครับต้องถือว่า Burgman สี่ร้อย คันนี้ทำได้ดีครับแล้วก็ตัวเลขความเร็วปลายของเขานะครับที่ผมได้ทดสอบเนี่ยก็จะอยู่ประมาณแถวๆหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมีบวกลบนิดหน่อยครับขึ้นกับจังหวะของลมนะครับผมซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยต้องบอกตรงว่ามันอาจจะไม่ได้มากครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆขี่เดินทางนะครับยืนพื้นที่ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับช่วงที่เราจะต้องเร่งแซงไปเนี่ยครับเราเปิดคันเร่งนะครับจากหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยครับไปจนถึงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยครับช่วงตรงนี้ยังมีย่านกำลังให้ใช้อยู่นะครับดังนั้นผมมองว่าถ้าเทียบกับการที่เขาเป็นสกูตเตอร์แบบ touring แล้วเนี่ยครับกำลังประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าความเร็วปลายเขาครับเดิมๆจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยครับมันจะแตะ redline แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่อยากได้ความเร็วปลายเนี่ยครับมากกว่านี้อีกหน่อยนะครับผมแนะนำว่าอาจจะต้องไปเปลี่ยนในเรื่องของน้ำหนักของตัวเม็ดตุ้มแรงเหวี่ยงนะครับให้มันมีน้ำหนักเม็ดที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ปลายตรงนี้ก็จะเดินดีขึ้นรวมถึงช่วงรอบอะครับก็จะตกลงด้วยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองของ Burgman สี่ร้อย คันนี้นะครับจากที่ทางทีมงานเราครับขี่รถติดทั้งในเมืองนะครับแล้วก็มีการวิ่งแช่บนเส้นวิภาวดียาวๆนะครับที่ไม่เจอพวกติดไฟแดงเลยนะครับก็จะทำตัวเลขได้ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งสำหรับผมเองก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ดูกินกว่าพวกสกูตเตอร์คลาสสามร้อยสักเท่าไหร่นักนะครับมีจุดสังเกตหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องยนต์ลูกนี้นะครับนั่นก็คือว่าแม้ภาพรวมสมรรถนะครับโดยรวมจะถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าถ้าเวลาที่เพื่อนๆเปิดคันเร่งแบบกระแทกออกตัวเนี่ยครับผมจะมีจุดสังเกตก็คือเรื่องเสียงเครื่องครับเขาจะค่อนข้างดังสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของอาการสั่นสะเทือนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยครับก็จะมีมากสักหน่อยครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คอัพตะเกียบคู่ telescopic โช้คหลังเดี่ยวมีกระเดื่องทดแรงวางนอนอยู่ตำแหน่งใต้ท้องรถโดยสามารถปรับ preload ได้ เจ็ด ระดับด้วยการเปิดช่องทางด้านใต้ออกและใช้ประแจคอม้าขัน ในเรื่องของระบบช่วงล่าง Burgman สี่ร้อย คันนี้นะครับต้องบอกว่า setting เดิมๆจากโรงงานเขาเนี่ยครับถือว่าดีเยี่ยมน่าประทับใจเป็นอย่างมากครับเพราะว่าใครที่เคยขี่ Big Scooter ในคลาสสามร้อยนะครับคงบ่นกันครับว่าโช้คหน้านะครับต้องไปเซ็ตน้ำมันใหม่ต้องโหลดโช้คหน้าลงนะครับโช้คหลังนี่มันกระด้างแข็งมากไม่เกาะเลยครับจะต้องไปเปลี่ยนโช้คคู่หลังออกนะครับแต่ว่าไม่ใช่กับ Burgman สี่ร้อย คันนี้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยเดิมๆจากโรงงานนะครับทางด้านหน้าเนี่ยครับถือว่ามีความยืดหยุ่นแล้วก็หนึบเหมาะสมอยู่แล้วนะครับในส่วนของโช้คหลังเป็นแบบวางนอนนะครับแล้วก็มีกระเดื่องทดแรงเนี่ยครับช่วยนะครับทำให้เวลาที่เราจะต้องขี่พื้นผิวจราจรที่ต้องบอกว่าแย่มากครับฝาท่อระบายน้ำเอ่ยนะครับพื้นผิวขรุขระหรือพวกลูกระนาดต่างๆเนี่ยครับคือต้องบอกเลยว่าซับแรงได้เป็นอย่างดีนะครับเดิมๆเขาเซตมาที่ระดับสามครับคือผมลองขี่คนเดียวนะครับน้ำหนักตัวก็อยู่ประมาณหกสิบกิโลนะครับแล้วก็มีผู้ซ้อนบ้างนะครับตรงเนี้ยถือว่าไม่มีการกระด้างแต่อย่างใดครับนอกจากนี้เลยนะครับในเรื่องของความ firm ของเขาเนี่ยครับก็ต้องถือว่ามีความ firm ระดับหนึ่งแม้จะไม่ได้แบบว่าอารมณ์แน่นแข็งเหมือนพวกรถสปอร์ตนะครับแต่ว่าเรื่องของการพลิกเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยครับถือว่าทำได้แน่นแล้วก็มั่นใจมากกว่าสกูตเตอร์คันอื่นๆครับ แล้วก็เรื่องของขนาดวงล้ออลลอยของเขานะครับที่ด้านหน้า สิบห้า นิ้ว ด้านหลังอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะครับมีความต่างระดับกันอยู่ประมาณ สอง ไซส์นะครับตรงนี้ก็จะช่วยให้เวลาที่เราขี่แล้วจะต้องมีการพลิกรถนะครับถือว่าทำได้รวดเร็วและคล่องแคล่วเป็นอย่างดีครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ด้านหน้า Twin Disc ขนาดจาน สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์เบรก สอง ลูกสูบ ด้านหลังขนาดจาน สองร้อยสิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์เบรก หนึ่ง ลูกสูบ โดยมีการทำสายโยง Parking Brake เอาละครับ ในเรื่องของ Feeling ระบบเบรกครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็คือด้านหน้าใช้แบบจาน Twin Disc นะครับ นั่นจึงทำให้เราสามารถเบรกแล้วก็ชะลอครับได้เป็นอย่างดีครับ แม้ว่าภาพรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เบรกแบบ feeling จิกๆแบบรถสปอร์ตนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการไล่น้ำหนักเบรกเนี่ยครับถือว่าทำได้เป็นอย่างดีและค่อนข้างมั่นใจพอสมควรครับ ในขณะที่เบรกหลังเนี่ยในเรื่องของน้ำหนักเบรกครับก็ยังถือว่าทำได้ดี แต่จุดสังเกตหนึ่งที่ผมพบก็คือว่าในเรื่องของการทำงานของระบบ เอ บี เอส นะครับทางด้านหลังเนี่ยมันจะตอบสนองไวกว่าทางด้านหน้าอยู่หน่อยครับ สรุปแล้วครับ Suzuki Burgman สี่ร้อย คันนี้ครับถือเป็นรถ Big Scooter ที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ไม่ใช่เพียงเพราะว่าตัวเลข ซี ซี เขาที่มากกว่าเพื่อนเพียงอย่างเดียวนะครับ งานประกอบเขาครับถือว่าเนียบและทำได้ดีมากทีเดียวเนื่องจากการที่เป็นรถ Made in Japan ทั้งคันนะครับ นอกจากนี้ครับจุดที่ผมชื่นชอบมากเลยก็คือ Suzuki ใส่ใจคนเอเชียได้เป็นอย่างดีครับในเรื่องของท่านั่งสรีระต่างๆครับทำให้คนเอเชียอย่างเราๆเนี่ยขี่ control ได้อย่างมั่นใจครับ นอกจากนี้ในเรื่องของสมรรถนะของตัวรถเนี่ยครับถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับทั้งในส่วนของระบบเบรกเอง แล้วก็ในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับทำให้เวลาเราขี่รถอะไรต่างๆเนี่ยครับ feeling นี่มอบความใกล้เคียงที่คล้ายๆ แบบพวกตระกูลน้องๆ Sportbike เลยทีเดียว ครับผมในส่วนของราคาค่าตัว Suzuki Burgman สี่ร้อย คันนี้นะครับจะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับมีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สีครับนั่นก็คือสีขาวคันนี้ สีดำด้าน สีน้ำเงินด้านสำหรับผู้ที่สนใจแล้วแล้วก็อย่าลืมไปรับชมได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Suzuki Big Bike ทั่วประเทศครับ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไง ฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามกันด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival YouTube Channel MotoRival นี้ครับ ก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากทางเราครับ ทางผมและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ